สวัสดีครับ อยู่กับผมนายกอล์ฟพ่วงซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะเอาหินคุกไปลงที่โคกตูมซอยหกครับ วันนี้ผมว่าจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนผมคนหนึ่ง โกเล่ครับโกเล่ รถเขานี่ม่านไม่มีครับพอร้อนเขา เอาติ๊กเกอร์อะไรไปติดเตรียมหน้ารถไปหมด เดี๋ยวนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์เขากัน จะซื้อม่านไม่ให้ม่านหน้า เดี๋ยวดูปฏิกิริยาเขาตอนได้รับม่านจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราก็อยู่ไฟแดงครับ เอาหินคุกลงก่อน เราผ่านร้านอะไรแต่งพอดี เราก็จะซื้อไปเซอร์ไพรส์ไปฝากเขา โอเคครับ เดี๋ยวก็ตัดต่อไปตรงที่ผมลงหินคุกเลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็มาถึงที่ลงหินคุกเราแล้ว เดี๋ยวเราไปลงหินคุกกันครับ ที่โคกตูมซอยหกครับ อยากจะเห็นสีหน้าโกเล่แล้วเหลือเกิน ถ้าโดนเราซื้อม่านไปให้แบบไม่บอกนี่จะเป็นยังไงครับ เขาเอาติ๊กกงติ๊กเกอร์อะไรไปแปะเต็มหน้ารถไปหมดไม่รู้เขาร้อน แล้วก็ด้วยความห่วงเพื่อนเนาะ เดี๋ยวลงหินคุกกันก่อนครับ ลงไหลทาง โอเค มาแล้วครับ เอาละ นี่แล้วก็เทง่ายๆครับ เทง่ายๆเลยวันนี้ โอเคครับ แล้วก็ถอยไป อ่าเดี๋ยวเราเบียดหน่อยครับ เบียดให้เขาหน่อย เมื่อกี้เขามาเดินนะบอกช้าไป เบียดครับ เบียด วันนี้ โกเล่เพื่อนของผมนี่เขา นัดกินข้าวตอนเที่ยง ลาดลาดนะ ขอขอด้านลาดครับ ไม่เอากอง ขอลาดลาด โอเคหมดไปแล้วตัวลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับพ่วงซิ่งนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับ ยุ่งๆหลายเรื่องครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดต่อไปตรงที่เราไปหาซื้อของไปเซอร์ไพรส์เจเลกันดีกว่า เพราะตอนนี้เขามีนัดกินข้าวกับผมตอนกลางวันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เทหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็กำลังจะไปหาซื้อม่านให้เจเลกัน โกเล จะมีสีหน้าหน้าตายังไงครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวรถมันให้ดูมันเอาอะไรไปแปะกระจกไว้มั่ง มันบอกมันร้อนมัน โอเคครับผม let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงร้านอะไหล่แต่งแล้ว เป็นร้านอะไหล่แต่งโคกตูมครับผมไม่รู้ว่าจะมีม่านสีอะไรมั่งนะ ผมจะเลือกให้แบบ แจ่มๆเลย เอาแบบหวานแหววไปเลยครับ เหมาะกับหน้าตาเขาหน่อย ใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ เราไม่รู้ว่ามีสีอะไรมั่งไง อาจราคาจะไม่แพงแต่เราซื้อให้มันด้วยใจครับ อยากจะเห็นปฏิกิริยาสีหน้าของโกเล่เราเนี่ยจะเป็นยังไง เมื่อเพื่อนเนี่ย ทนไม่ได้ที่เห็นมึงร้อนเนี่ย เออ ก็เราก็เอออย่างนั้นนะครับเป็นห่วงเพื่อน จัดการซื้อของให้เขาซะหน่อย เพราะตอนกลางวันมีนัดกินข้าวด้วยกันครับไปชวนกินข้าว วิ่งอยู่คนละเส้นทางกันแต่จะเจอกันได้เวลาตอนเที่ยงครับ ไหนเนาะร้านนะ ร้านอยู่ตรงไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นเขาว่าก่อนถึงวงเวียนโคกตูม ร้านอยู่ทางขวามือ โอเคครับเดี๋ยวผมตีซ้ายไว้ก่อน จอดซ้ายดีกว่า เดี๋ยวเราจอดซ้ายนี่ก่อน ร้านไหนนอนี่หรือเปล่า ใช่ไหม นี่อะไรโคกตูม นี่น่าจะใช่นะครับ เขียนว่าร้านอะไรโคกตูมอยู่ฟากนู้น เลยวงเวียนมาหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมลงจะไปซื้อมาเดี๋ยวผมจะตัดต่อว่าผมซื้อสีอะไรมาครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ได้ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ มันน่า สีเขียวเลย เลือกไม่ได้ครับทั้งร้านเหลืออยู่ผืนเดียว ราคาก็ไม่แพงครับ เลือกไม่ได้เลยทั้งร้านเหลืออยู่ผืนเดียว ตามนั้นนะครับ โอเค let's go เดี๋ยวเราไปให้เตียเลกัน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เจอโกเลพ่วงซิ่งแล้วแหละ เรามีนัดทานข้าวกัน ตอนกลางวัน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเอาตรงสติ๊กเกอร์หาอะไรไปแปะเต็มหน้ารถไปหมดไม่รู้ แต่ยังว่าเพื่อนเราร้อนนะเนาะ เราก็เลยซื้อม่าน ไปเซอร์ไพรส์เขา ไปเซอร์ไพรส์โกเลพ่วงซิ่งเรา ผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนายกอล์ฟพ่วงซิ่งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอ้โกเลพ่วงซิ่งเรา ใกล้ถึงร้านข้าวแล้ว นัดกินข้าวกัน ทางไม่ค่อยดีครับตรงนี้ เลาะซ้ายเลย จอดแล้ว โอเคครับ จอดแล้วจอดแล้ว เดี๋ยวจะใส่แมสแป๊บหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูรถโกเล่กัน ดูครับดู ดูว่ามันเอาอะไรมาปิดมันร้อนครับ เขาร้อนของเขาครับ นี่เป็นไง มารุ่นใหม่ <laughs> ของจริง มารุ่นใหม่ครับ ร้อน นี่โกเล่เราครับโกเล่ เพื่อน
อะไรวะ อะไรอ่ะ
เพื่อน
ว่า
อ่ะ ซื้อมาให้เห็นร้อนเซอร์ไพรส์
เท่าไหร่สองร้อย
เงินออกเอาตังค์ให้ผมด้วยนะครับโกเล่
มึงสมเพศ
โอเคครับ
มึงสมเพศเกมกู
เราก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวกินกันดีกว่า โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายกอล์ฟ พ่วงซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ